สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ น้ำผุดแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะมากครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วงั้นเดี๋ยวผม รีบทำเลยก่อนนี่ฮะอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ นี่อย่างแรกเลยครับปั๊มน้ำ ตัวนี้นะคะไม่ต้องใหญ่มากครับเอาตัวเล็กๆก็พอนะครับ อย่างที่สองกระถางต้นไม้ครับ กระถางอันนี้นะครับต้องมีรูด้วยนะครับ รูตรงนี้เอาไว้ให้สูบน้ำเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ต้องมีรูใหญ่ๆ แล้วก็ ดินน้ำมันครับ ดินน้ำมันอันเล็กๆก็พอแล้วก็ อันนี้ กระถางต้นไม้อีกอันนึงฮะให้มีรูเท่ากันแล้ววางข้างบนได้ครับแบบนี้ แล้วก็ท่อ PVC อะ กดกวดให้น้ำนะครับ แล้วก็ของตกแต่งครับ แล้วก็อ่างเซรามิกตรงนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มทำเลยดีกว่า อย่างแรกเลยครับเริ่มจากเอา ปั๊มน้ำนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็เอา เนี่ย เอาตรงที่มันมีรูนะครับเอาให้ โดน ให้ มันลอดเข้าไปนะให้สายไฟลอดเข้าไปในรูนะ เสร็จแล้ว ใช้ท่อ PVC ครับ เนี่ย ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วค่อยเสียบเข้าไป เดี๋ยวก่อนผมต้องเอาออกมาก่อน ระวังนิดนึงนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็เช่นกันนะครับ เวลามือเปียกแล้วอย่าเพิ่งไปจับพวกปลั๊กไฟครับอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กอะไรเยอะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะ แล้วก็ใช้ นี้นะฮะ นี่ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีรูนะครับใช้ดินน้ำมันอันเล็กๆเอามาปะไว้ เอามาวางเลยครับ โอเค ถ้าเกิดว่านะฮะ นี่คือยังไม่พอนะครับมันยังมีร่องอยู่ข้างใน แต่ว่า ปกติเราเขาจะใช้ซิลิโคนนะครับแต่ว่านี่เราไม่มีเราก็ใช้ดินน้ำมันแทนครับ ปั้นเป็นยาวๆแบบนี้นะ เนี่ย เอามาพันรอบท่อ แล้วก็ปะเอาไว้ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใช้ กรวดนะฮะโรยลงไปเลย เนี่ยฮะใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวางของตกแต่งลงไป จะวางดอกเป็นดอกไม้พลาสติกก็ได้ฮะ แล้วมันก็จะมีนกมาวางไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมเช็ดมือให้แห้งก่อนก่อนจะเสียบโอเคฮะตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้ว ครับงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งใจร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเต็มเองครับ เริ่มเต็มแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลออกมาเอง พรืดออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมครับ ถ้าเกิดว่าอยากตกแต่งเพิ่มอะไรก็ทำได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ